สวัสดีนะคะ นักศึกษาทุกท่านนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเรื่องตัวแปรแล้วก็สมมติฐานในการวิจัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยวันนี้ค่ะเราจะพูดกันถึงเรื่องสมมติฐานของการวิจัยนะคะ ความหมายนะคะก็จะเป็นการ คาดคะเนปรากฏการณ์หรือว่าผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ โดยสมมติฐานนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ หรือว่าเกิดขึ้นไม่หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ประเภทของสมมติฐานมีอยู่สองแบบ คือสมมติฐานทางการวิจัย แล้วก็สมมติฐานทางสถิตินะคะ ถ้าในน้องเน่านะคะก็คือข้อสอง ไม่ใช่ข้อสองสิ ข้อสี่นะคะ สมมติฐานนะคะ เดี๋ยวเราจะดูต่อไปเนาะอ่ะอย่างเช่น สมมติฐานทางการวิจัยมันจะเป็นประโยคที่ผู้วิจัยได้คาดคะเนปรากฏการณ์หรือว่าผลคาดการณ์ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นที่คุณเคยเขียนไปแล้วเนาะนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษที่สอนโดยวิธีการสอนแบบโฟร์แมตหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษที่แก้ปัญหาโดยใช้แบบฝึกทักษะหลังเรียนและก่อนเรียนแตกต่างกันนะคะ ซึ่งอันข้อที่สองสีเขียวเนี่ย อันนี้เรายังเรายังไม่ได้ใช้นะคะ เราเราเราจะเขียนเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าให้ดูไปก่อน รู้รู้แค่ว่าอันเนี้ย มันเป็นไปได้เหมือนกัน อันนี้คือสมมุติฐานทางการวิจัยนะคะ ส่วนสมมุติฐานทางสถิตินะคะ จะเป็นโครงสร้างของคณิตศาสตร์นะคะ โดยที่จำแนกออกเป็นสองลักษณะก็คือสมมุติฐานกลางหรือว่า เอช ศูนย์ นะคะ แล้วก็สมมุติฐานทางเลือกนะคะ หรือว่า เอช หนึ่ง ซึ่งมันก็จะแบ่งออกเป็นมีทิศทางกับไม่มีทิศทางนะคะ มันจะเป็นอยู่ได้แค่สองอันเท่านั้นนะคะไม่ เอช ศูนย์ ก็ เอช หนึ่ง นะคะ ไม่ A ก็ B ไม่ศูนย์ก็หนึ่ง เป็นไปได้แค่สองอย่างนะคะ โดยที่สมมุติฐานทางการวิจัยนะคะนำไปสู่สมมุติฐานทางเลือก นะคะ แต่ว่าคุณเห็นไหมคะ สมมติฐานทางสถิติเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสมมติฐานทางเลือก แล้วก็สมมติฐานหลัก นะคะ ตัวสมมติฐานทางการวิจัยจะนำไปสู่สมมติฐานทางสถิติในส่วนของสมมติฐานทางเลือกนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมีตัวอย่างให้ในสไลด์ถัดๆไปนะ อันนี้สมมติฐานทางเลือกหรือว่า alternative หรือว่า เอช หนึ่ง นะคะ อาจารย์อยากให้คุณสังเกตนะคะ แบบมีทิศทางนะคะ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษที่สอนด้วยวิธีการสอนแบบโฟร์แมตหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน อันนี้คือที่คุณเขียนเนาะ แล้วก็นักเรียนมีความสามารถในการเขียนประโยคที่สอนด้วยวิธีการสอนแบบโฟร์แมตหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะคะ อันนี้มันมีทิศทาง มันมีทิศทางตรงที่ว่า เฮ้ย เนี่ยหลังเรียนมันสูงกว่านะ เห็นปะ ทั้งสองตัวเลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีทิศทาง นะคะ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กับเกณฑ์ไม่แตกต่างกันนะคะ หรือว่าหลังเรียนกับก่อนเรียนนะคะ แตกต่างกัน ใช้คำว่าแค่ว่าแตกต่างหรือว่าไม่แตกต่าง นะคะ อันนี้คือไม่มีทิศทาง แต่ถ้าเป็นแบบมีทิศทางคุณเห็นไหม สูงกว่า สูงกว่า นะคะ หรืออาจจะน้อยกว่า หรืออาจจะเท่ากับก็ได้ ไม่เท่ากับ ไม่กับ ไม่เท่ากับนะคะ มากกว่า น้อยกว่า แต่ถ้าไม่มีทิศทาง ก็แค่บอกว่าต่างกัน ไม่ต่างกัน ไม่ได้บอกว่ามากกว่า หรือน้อยกว่า แต่ว่าโดยนัยยะแล้วนะคะ ถ้าเราบอกว่าแตกต่างกัน มันก็แปลว่าไม่เท่ากันอยู่ดี นะคะ อาจจะมากกว่าหรืออาจจะน้อยกว่าก็ได้ หลักการในการสมมุติในการกำหนดสมมติฐานนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราดูจากเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ดังนั้น เดี๋ยวในน้องเน่าเดี๋ยวเราจะดูกันนะคะ ว่าเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องที่ควรจะเป็นมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ระดับของมาตรวัดของตัวแปรว่ามันเป็น nominal ordinal interval หรือว่า ratio นะคะ ซึ่งระดับต่างๆเหล่านี้นะคะ มันจะนำไปสู่การสม การตั้งสมมติฐานนะคะ ความสำคัญของสมมติฐานนะคะ ถ้าในการในงานวิจัยเชิงปริมาณน่ะเราก็สามารถที่จะกำหนดทิศทางหรือว่าใช้ดูความสัมพันธ์ของ ตัวแปรเบื้องต้นในการพิสูจน์แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลเชิงประจักษ์ ส่วนในงานวิจัยเชิงคุณภาพส่วนใหญ่แล้วอ่ะเราไม่ค่อยที่จะตั้งสมมติฐาน เพราะว่า เออมันจะมีกรอบอะไรเยอะแยะนะคะที่เราไม่สามารถที่จะเดาล่วงหน้าได้นะคะ แต่ว่างานวิจัยในชั้นเรียนของเรานะคะ ถือว่าเป็นงานวิจัยเชิงปริมาณนะคะ โดยมีงานวิจัยเชิงคุณภาพเป็นตัวเสริมเฉยๆนะคะ โดยหลักๆแล้วเราเป็นการวิจัยเชิงปริมาณนะคะ ลักษณะของสมมติฐานการวิจัยที่ดีนะคะ มีความสอดคล้องกับปัญหา นะคะ สามารถทดสอบได้ทั้งในปัจจุบันและอนาคต คำนึงถึงความถูกต้องของแนวคิดทฤษฎีแล้วก็มีผล มีผลการรับรองที่น่าเชื่อถือนะคะ มีการระบุความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรที่ศึกษานะคะ เขียนเป็นประโยคบอกเล่าที่มีความชัดเจนแล้วก็กำหนดก่อนการทดสอบสมมติฐานนะคะ แหล่งที่มาของสมมติฐานนะคะ มาจากทฤษฎีที่ยอมรับนะคะ มาจากงานวิจัยที่ได้ศึกษามาแล้วนะคะ เกิดจากการเปรียบเทียบแนวคิดนะคะ ทฤษฎีต่างสาขานะคะ จากวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ จากประสบการณ์ของผู้วิจัยนะคะ จากแนวคิดที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วของผู้วิจัยนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นที่มาของสมมุติฐาน ต่อมาดูในสมมติฐานทางสถิติอีกรอบหนึ่งนะคะ สมมติฐานไร้นัยสำคัญแล้วก็สมมติฐานทางเลือกนะคะ null hypothesis หรือว่า เอช ศูนย์ แล้วก็ alternative hypothesis เอช หนึ่ง นะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็น null hypothesis นะคะ ก็สามารถเป็นสมมติฐานว่าเท่ากันไม่แตกต่างกันหรือว่าเท่ากับศูนย์นะคะ สมมุติฐานศูนย์ใช้สัญลักษณ์คือ เอช ศูนย์ ในขณะที่สมมติฐานทางเลือกนะคะ ก็จะมีเอาไว้ให้เลือกนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์เป็น เอช หนึ่ง นะคะ อาจจะมีทิศทางก็ได้หรือว่าไม่มีทิศทางก็ได้นะคะ อย่างเช่นนะคะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิจัยเพื่อพัฒนาความรู้ของนักศึกษาชายกับนักศึกษาหญิงแตกต่างกันนะคะ ทีนี้เรามาดูสัญลักษณ์สมมติฐานทางสถิติ อย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะ มี เอช ศูนย์ กับ เอช หนึ่ง นะคะ ซึ่งความน่าจะเป็นในการที่จะได้ เอช ศูนย์ นะคะ กับ เอช หนึ่ง เนี่ย มันอาจจะมีพอๆกันนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นไปได้เพียงสองอย่างเท่านั้น ไม่ เอช ศูนย์ ก็ เอช หนึ่ง นะคะ ลองดูตัวมิวนะคะ เอช ศูนย์ นะคะ มิว หนึ่ง เท่ากับมิว สอง มิว นะคะ นี่คือตัวมิว มิวเนี่ยจะแทนสัญลักษณ์ของค่าเฉลี่ยนะคะ หรือว่า x bar นะคะ ต่อไปนี้นะคะ มิว คุณจะต้องคิดถึง x bar นะคะ เพราะตัวนี้เป็นค่าพารามิเตอร์ที่เราจะใช้ในการแทนค่าประชากร เราจำเป็นที่จะต้องอ้างอิงสิ่งที่เราได้นะคะ ซึ่งเราทำกับกลุ่มตัวอย่างไปยังประชากร ดังนั้นค่ะ สัญลักษณ์มันเลยต้องไม่ใช้เป็นภาษาอังกฤษจะต้องเป็นตัวกรีกนะคะ มิวหนึ่งเท่ากับมิวสองคือค่าเฉลี่ยของหนึ่งเท่ากับค่าเฉลี่ยของสอง โดยที่ เอช หนึ่ง คือค่าเฉลี่ยของหนึ่งแตกต่างกับมิวสองนะคะหนึ่งนะคะ เป็นค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนชาย มิวสองคือค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักศึกษาหญิงนะคะ อันนี้เข้าใจไหมนะอาจารย์ไม่แน่ใจเนาะ เอช ศูนย์ กับมันสมมติฐานทางสถิติเนี่ยจะมี เอช ศูนย์ กับ เอช หนึ่ง นะคะ โดยที่ เอช ศูนย์ นะคะ จะใช้สัญลักษณ์เท่ากับนะคะ ส่วน เอช หนึ่ง ใช้สัญลักษณ์ไม่เท่ากับนะคะ เท่ากับคือเท่ากัน ไม่เท่ากับคือแตกต่างกัน อันนี้นะคะ จะเป็นสมมติฐานแบบที่ไร้ทิศทางนะคะ ไม่มีทิศทางนะคะ อ่าอันนี้เป็นสมมติฐานทางสถิติแบบมีทิศทางนะคะ เห็นไหมไม่มีทิศทาง ไม่เท่ากับ มันก็คือแค่บอกว่าแตกต่างกัน แต่ เห็นไหมพอมีทิศทางปุ๊บ มิวหนึ่ง มากกว่ามิวสอง อ่ะ ลองเดี๋ยวอาจารย์จะลองอธิบายช้าๆอีกทีหนึ่งเนาะสมมุติฐานทางการวิจัยนะคะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่เรียนโดย โฟร์แมต สูงกว่านักเรียนที่เรียนจากครูที่สอนแบบปกตินะคะ โดยที่มิวหนึ่งคือการสอนแบบค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ที่ได้จากการเรียนแบบ โฟร์แมต นะคะ มิวสองเป็นค่าเฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ที่ได้จากการเรียนแบบครูสอนแบบปกตินะคะ เอช ศูนย์ มิวหนึ่งเท่ากับมิวสอง เอช หนึ่ง มิวหนึ่งมากกว่ามิวสองหรือ ค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ที่ทางการเรียนของนักเรียนที่เรียนโดย โฟร์แมต สูงกว่าเห็นไหมคะ ปากมันหันอ้าเข้าไปหามิวหนึ่งเนาะ มันมากกว่าค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่มาจากครูที่สอนแบบปกติ อันนี้แบบมีทิศทางนะคะ ดูที่ เอช หนึ่ง นะคะ แบบไม่มีทิศทางนะคะ เห็นไหมมีตัวไม่เท่ากับ อันนี้มีทิศทางนะคะ คืออ้าปากหามิวหนึ่งนะคะ หรือคุณอาจจะอ้าปากหามิวสองก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือแบบมีทิศทาง อันนี้คือไม่มีทิศทางนะคะ ไม่มีทิศทางแค่บอกว่าแตกต่างกัน แต่ถ้ามีทิศทางอาจจะมีคำว่ามากกว่าหรือว่าสูงกว่านะคะ มาดูคำศัพท์นะคะ ที่หลังจากนี้คุณจะได้ยินบ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะในบทที่ สิบเอ็ด นะคะ ระดับนัยสำคัญหรือว่า level of significance นะคะ ก็คือความน่าจะเป็นในการปฏิเสธสมมุติฐานที่เป็นจริง นะคะ ที่เป็น เอช ศูนย์ หรือว่า null hypothesis นะคะ โดยใช้สัญลักษณ์ alpha ตัวนี้คือ alpha นะคะ โดยทั่วไปจะกำหนดที่ จุดศูนย์หนึ่ง จุดศูนย์ห้า แล้วก็จุดหนึ่งศูนย์ แต่ว่าในที่นี้เราจะใช้แค่ จุดศูนย์หนึ่ง กับ จุดศูนย์ห้า เท่านั้นนะคะ ระดับความเชื่อมั่นนะคะ มันจะเป็นความน่าจะเป็นในการยอมรับสมมติฐานศูนย์นะคะ เท่ากับ หนึ่ง ลบ อัลฟาคูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ โดยที่อ่ะคุณลองดู จุดศูนย์หนึ่ง จะมีระดับความเชื่อมั่นที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าเชื่อได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นเช่นนั้น เชื่อได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าก่อนเรียนสูง เอ่อ ก่อนเรียน มีค่าน้อยกว่าหลังเรียนนะคะ หรือว่า มีความเชื่อมั่นได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะคะ หรือเชื่อมั่นได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่า หลังเรียนสูงกว่าเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบห้าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ แปลว่า error ที่จุดศูนย์หนึ่งแล้วก็เชื่อมั่นได้เก้าสิบเก้าถ้าจุดศูนย์ห้า ก็จะมีความเชื่อมั่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ error อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าจุดหนึ่งศูนย์นะคะ ก็แปลว่าเชื่อมั่นได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ error อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะ ในที่นี้เราจะใช้แค่จุดศูนย์หนึ่งกับจุดศูนย์ห้า ถ้าจุดศูนย์หนึ่งแปลว่า เชื่อมั่นได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จุดศูนย์หนึ่งที่มัน error ไปอาจจะว่ามีสักในหนึ่งร้อยคนอาจจะมีสักหนึ่งคนนะคะ ที่ไม่เป็นไปตามที่บอกเอาไว้นะคะ แต่ว่าเชื่อมั่นได้ เก้าสิบเก้า เคสนะคะ ว่าเป็นเช่นนั้น อย่างเช่นหลังเรียนสูงกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้า มีระดับนัยสำคัญที่จุดศูนย์หนึ่งก็แปลว่า เชื่อมั่นได้ว่า เก้าสิบเก้า คนนะคะ จะมี คะแนนหลังเรียนสูงกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้า อาจจะมีหนึ่งคนนะคะ ที่ไม่ได้ร้อยละเจ็ดสิบห้า อาจจะได้ต่ำกว่านะคะ แบบนี้แปลว่ามีความเชื่อมั่นที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีความคลาดเคลื่อนอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามี error อยู่ที่จุดศูนย์หนึ่งนะคะ ขอบเขตวิกฤตนะคะ เป็นขอบเขตการปฏิเสธสมมุติฐานนะคะ จะกำหนดตามระดับนัยสำคัญ ซึ่งจะมีการเปิดตารางนะคะ เดี๋ยวคุณก็จะได้เรียนอย่างเจ้มจ้นอีกทีในบทที่ สิบเอ็ด นะคะ ค่าวิกฤตค่ะ เป็นค่าที่แสดงขอบเขตวิกฤต ซึ่งจะเป็นจุดแบ่งระหว่างขอบเขตการยอมรับกับขอบเขต วิกฤตนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับ คำสี่คำนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อความคลาดเคลื่อน หรือว่าสิ่งที่ทำให้การทดสอบสมมติฐานมันผิดนะคะ ระดับนัยสำคัญค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราดูนะคะ เราดูที่สมดูที่ความคลาดเคลื่อนที่น้อยที่สุดนะคะ แต่บางครั้งที่เราต้องการความแม่นยำสูงๆเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ที่ ค่าที่ได้มันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นมันเลยอยู่ในรูปของความน่าจะเป็นนะคะ ขนาดของกลุ่มตัวอย่างค่ะ การสุ่มนะคะ ความคล้ายคลึงของกลุ่มตัวอย่างนะคะ ความแปรปรวน ขนาดความแตกต่างนะคะ เครื่องมือที่ใช้ระดับมาตรวัดของตัวแปร การควบคุมตัวแปรแทรกซ้อนนะคะ เราอาจจะใช้การวิเคราะห์ความแปรปรวนร่วมก็ได้นะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ มีผลต่อการทดสอบสมมติฐานหมดเลย หรือเอาดีๆทั้งหมดเนี้ย มันมีผลต่อการวิจัยทั้งหมดเลยนะคะ ขั้นตอนในการทดสอบสมมติฐานค่ะ กำหนดสมมติฐานทางสถิติเพื่อทดสอบ ซึ่งสมมติฐานทางสถิติมันมาจากสมมติฐานทางการวิจัยนะคะ ซึ่งถ้าในน้องเน่าคือข้อที่สี่นะคะ สมมติฐานทางการวิจัย ซึ่งพวกคุณก็ได้เขียนไปแล้วเนาะ ทีนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าถ้าเวลาเราเขียนสมมติฐานทางสถิติไปแล้วนะคะ เออสมมติฐานทางการวิจัยแล้วเราจะเขียนสมมติฐานทางสถิติอย่างไรนะคะ เลือกสถิติที่นำมาใช้นะคะกำหนดความมีนัยสำคัญหรือว่าระดับความเชื่อมั่นนะคะ มันจะต้องดูว่าจุดศูนย์ห้าหรือว่าจุดศูนย์หนึ่งนะคะกำหนดขอบเขตวิกฤตนะคะคำนวณค่าที่ใช้ในการทดสอบนะคะ สรุปผลการวิจัยค่ะ เอาล่ะ มาดูประเภทของการทดสอบสมมติฐานนะคะ อันนี้คุณจะเห็นได้ว่ามันมีทิศทาง โดยดูจากตัว เอช หนึ่ง นะคะ เห็นไหมคะว่ามันอ้าปากไปงับยิมมิวหนึ่งอีกอันนึงนะคะ ทางด้านขวานะคะ มันอ้าปากงับไปที่มิวสองนะคะ สองตัวนี้นะคะเอ่อเป็นสมมติฐานทางสถิติแบบมีทิศทางนะคะ ซึ่งแบบมีทิศทางเราจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่ามันมีหางเดียวนะคะ โดยที่คุณจะเห็นว่าในทั้งสองรูปเนี่ย มันจะมีจุดแดงแค่จุดเดียว หรือว่าขอบเขตการปฏิเสธแค่จุดเดียว อ่ะ แล้วถ้าไม่มีทิศทางล่ะ ถ้าไม่มีทิศทาง คุณจะเห็นได้ว่ามันมีอยู่สองหาง มันมีจุดแดงอยู่สองหาง มันมีจุดที่เป็นขอบเขตปฏิเสธอยู่สองหาง เห็นไหม อันนี้คือสอง ไม่เท่ากับ อันนี้คือหนึ่งนะคะ มีทิศทางนะคะ โดยที่มันจะมี คุณจะเห็นได้ว่ามันจะมีขอบเขตในการยอมรับ เอช ศูนย์ นะคะ กับขอบเขตที่ปฏิเสธ เอช ศูนย์ ซึ่งมันคือขอบเขตที่ยอมรับ เอช หนึ่ง นะคะ เห็นไหม มันมี เอช ศูนย์ กับ เอช หนึ่ง สีน้ำเงินคือยอมรับ เอช ศูนย์ สีแดงคือยอมรับ เอช หนึ่ง เหมือนกันค่ะ สำหรับหน้าจอนี้นะคะ เขตสีน้ำเงินนะคะ คือขอบเขตที่ยอมรับ เอช ศูนย์ นะคะ สีแดงคือขอบเขตที่ปฏิเสธ เอช ศูนย์ นะคะ อันนี้มีหนึ่งหาง อัน อันที่แล้วมีหนึ่งหางนะคะ อันนี้มีสองหางนะคะ เอาลองมาดูเปรียบเทียบ อันนี้อาจารย์จะดู อ่า อาจารย์จะยกตัวอย่างอันนี้นะคะ อันเดียวพอ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเชื่อมโยงไปสู่การใช้โปรแกรมนะคะ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สอนโดยวิธีการสอนแบบโฟร์แมตหลังเรียน ไม่แตกต่างกับก่อนเรียน ซึ่งมันก็คือเท่ากันนะคะ อาจารย์กำหนดให้เป็น เอช ศูนย์ มิว หนึ่ง เท่ากับ มิว สอง นะคะ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สอนโดยวิธีโฟร์แมตหลังเรียนแตกต่างกับก่อนเรียน เห็นไหม มิว หนึ่ง เอช หนึ่ง มิว หนึ่ง ไม่เท่ากับ มิว สอง อันแรกนะคะ ที่เป็น เอช ศูนย์ นะคะ กับอันที่สองที่เป็น เอช หนึ่ง นะคะ มันจะเป็นไปได้แค่อย่างเดียวเท่านั้น ไม่ เอช ศูนย์ ก็ เอช หนึ่ง ไม่แตกต่างหรือแตกต่างมันเป็นไปได้แค่สองอย่างเท่านั้นนะคะ ถ้ามันอยู่ในโซนแดง แปลว่ายอมรับ เอช หนึ่ง ถ้าอยู่ในโซนน้ำเงิน แปลว่ายอมรับ เอช ศูนย์ นะคะ โดยที่ขอบเขตการปฏิเสธ เอช ศูนย์ เนี่ย มันมาจากการเปิดตารางนะคะ ซึ่งคุณก็จะได้เรียนอย่างเจ้มจนในบทที่ สิบเอ็ด นะคะ มันจะมีการคำนวณแล้วก็การเปิดตารางนะคะ โดยตัวสีแดงๆนะคะ หรือว่าขอบเขตวิกฤตนะคะ ตัวนี้จะมาจากการเปิดตาราง มันเป็นไปได้ทั้งเชื่อมั่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กับเชื่อมั่นได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งมันเป็นไปได้ทั้งสองอัน อาจจะมีนัยยะที่จุดศูนย์หนึ่ง หรือว่ามีนัยยะที่จุดศูนย์ห้า นะคะ ซึ่งตรงนี้มาจากการเปิดตารางนะคะ แต่ว่าเราเลือกแค่อันเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จุดศูนย์ห้า หรือว่าจุดศูนย์หนึ่ง อย่างเดียวก็ได้นะคะ มาเพื่อที่จะมาร์กว่าจุดสีแดงมันอยู่ตรงไหน ขอบเขตปฏิเสธมันอยู่ตรงไหน แล้วหลังจากเปิดตารางปุ๊บนะคะ เราก็ไปหาค่าเฉลี่ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีการคำนวณนะคะ เพื่อที่จะดูว่าสิ่งที่เราคำนวณมันอยู่ตรงไหนนะคะ ตรงกลางคือศูนย์นะคะ ข้างขวาคือบวก ข้างซ้ายคือลบนะคะ มันมาจากการคำนวณนะคะ ตรงกลางคือศูนย์ ขวาคือบวก ซ้ายคือลบนะคะ เนี่ย ไอ้ตรงที่มันโด่งสุดเนี่ย คิดเอาไว้ว่ามันเท่ากับศูนย์นะคะ อย่างเช่นเปิดตารางแล้วนะคะ ทางด้านขวานะคะ เท่ากับสองนะคะ ข้างซ้ายเท่ากับลบสอง แล้วพอคำนวณแล้วเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะคะ ซึ่งมันใกล้สีแดงไปทางด้านขวานะคะ คุณก็จะได้พบว่า เฮ้ย มันอยู่ในขอบเขตที่ยอมรับ เอช ศูนย์ นะคะ ซึ่ง เอช ศูนย์ ก็คือ มิวหนึ่ง เท่ากับ มิวสอง มิวหนึ่ง เท่ากับ มิวสอง คืออะไร อ่ะ ลองดูข้างบน นั่นก็คือนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สอนโดยวิธีการสอนแบบ โฟร์แมต หลังเรียนไม่แตกต่างกับก่อนเรียน นั่นก็แสดงว่าเรายอมรับว่าคะแนนก่อนเรียนเท่ากันกับคะแนนหลังเรียนนั่นเอง เห็นไหม T คำนวณนะคะ กับ T ตาราง เราเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ โดยที่มีจุดตัดนะคะ ว่ามันจะอยู่ในขอบเขตที่ยอมรับ เอช ศูนย์ หรือว่าปฏิเสธ เอช ศูนย์ จากการเปิดตารางนะคะ เปรียบเทียบกับการคำนวณ หรือสมมุติว่า เฮ้ย ถ้าคำนวณแล้วมันเท่ากับ สาม คุณจะเห็นได้ว่ามันอยู่ในโซนสีแดง เห็นปะ ถ้าอยู่ในโซนสีแดง นั่นก็แปลว่า มิวหนึ่งไม่เท่ากับมิวสองนะคะ นั่นคือนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สอนโดยใช้แบบฝึกทักษะหลังเรียนแตกต่างกับก่อนเรียน ซึ่งการแตกต่างนี้มันอาจจะมากกว่าหรือว่าอาจจะน้อยกว่าก็ได้นะคะ ตัวนี้มันจะคลุมเครือนิดนึงนะคะ แต่ว่าเรายอมรับว่ามิวหนึ่งกับมิวสองมันแตกต่างกันนะคะ ก่อนเรียนกับหลังเรียนมันแตกต่างกัน ในขณะที่อันนี้เรายอมรับว่าก่อนเรียนกับหลังเรียนมันเท่ากันนะคะ ทีนี้ดูความคลาดเคลื่อนในการทดสอบสมมติฐานกันนะคะ ซึ่งอาจารย์บอกแล้วนะคะว่ามันมีมันมันเป็นไปได้อยู่สองอย่าง ไม่ เอช ศูนย์ ก็ เอช หนึ่ง นะคะ เป็นไปได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ วิธีการนั่นก็คือเราดูมิวหนึ่ง อ่ะ เราดู เอช ศูนย์ แล้วก็ เอช หนึ่ง นะคะ ทีนี้มันอาจจะเป็นไปได้นะคะ ที่จะเกิดความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นนะคะ โดยผลการทดสอบเนี่ย มันอาจจะผิดนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่ามันปฏิเสธ เอช ศูนย์ แต่ว่าจริงๆแล้ว เอช ศูนย์ เป็นจริงนะคะ มันก็จะเกิด error type หนึ่ง ในขณะที่ถ้าเรายอมรับว่า เอช ศูนย์ เป็นจริง ในขณะที่ เอช ศูนย์ เป็นเท็จนะคะ เราก็จะเกิดความคลาดเคลื่อนแบบที่สองนะคะ เป็น type ทู error หรือว่า beta นะคะ อันแรกเป็น type หนึ่ง error alpha นะคะ สองอันนี้มันแตกต่างกันนะคะ โดยที่ดูจากในตารางเลยนะคะว่าเออมันมันเป็นอะไรที่มันเป็นจริงหรือว่าอะไรที่มันเป็นเท็จนะคะ หลายๆครั้งนะคะที่พอเราคำนวณปุ๊บมันอาจจะผิดนะคะ ดังนั้นค่ะเวลาที่เราจะทดสอบสมมติฐานอะไรนะคะ ให้กลับไปตรวจสอบทีหลังทุกครั้งนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ